ด่วนฝนเริ่มมาแล้วเมื่อวานนี้ตกบางพื้นที่วันนี้ตกอีกเริ่มภาคตะวันออกบ่ายค่ำมีกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลด้วยพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์อุทกรลุงพลาชัยทาง Facebook วันอาทิตย์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ในช่วงเที่ยงวันนี้จะพามาดูและติดตามที่ด้านกลุ่มฝนที่เคลื่อนตัวเข้ามาจากบริเวณพื้นที่ทะเลเข้าสู่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลและแนวโน้มฝนจะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับในช่วงบ่ายฝนเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาจากการพัดนำความชื้นจากลมตะวันออกเฉียงใต้เข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลจากฝั่งตะวันออกเฉียงใต้เข้ามาที่ตะวันตกเฉียงเหนือ ตกเรื่อยๆนะครับความชื้นก็มีเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งล่างเมื่อคืนนี้ก็มีเมฆครึ้มเข้ามามากและมีฝนปรอยๆเข้ามาบางจุดบางพื้นที่ด้วยที่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็ชุ่มฉ่ำกันไปในบางพื้นที่นะครับที่ฝนเริ่มเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้จนถึงในวันนี้ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และในวันนี้ฝนฟ้าคะนองก็ยังจะมีตกอีกนะครับบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและหลังจากนั้นฝนจะเพิ่มขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับตั้งแต่ในวันนี้ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ โดยในช่วงนี้การที่ฝนฟ้าคะนองเข้ามาได้ก็สืบเนื่องมาจากในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงตลอดทั้งช่วงเช่นนี้นะครับจึงทำให้มีฝนแทรกเข้ามาได้ส่วนในตอนเช้าก็จะมีหมอกเข้ามาหลังจากนั้นในตอนกลางวันก็จะมีอากาศร้อนเพิ่มมากขึ้นบวกกับมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงและการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากบริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอ่าวไทยเข้ามาสู่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกตามแนวชายฝั่งทะเลก่อนและหลังจากนั้นกลุ่มฝนก็จะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันออกเฉียงใต้มาที่ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับพัดความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาเรื่อยๆจากภาคตะวันออกเข้ามาภาคกลางเข้ามากรุงเทพมหานครปริมณฑล ลักษณะของฝนจะเป็นเช่นนี้ตั้งแต่ในวันนี้ สิบห้า กุมภาพันธ์จนถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับหลังจากนั้น ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปริมาณการกระจายตัวของฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยก็จะเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ เดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝน สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้า กุมภาพันธ์จะมีฝนเข้ามาเป็นบางจุดบางพื้นที่สีชน ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรท่าศาลา ศูนย์จุดสี่ นครศรีธรรมราช ศูนย์จุดสอง สิบห้านาฬิกา มีฝนฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ มวกเหล็ก ศูนย์จุดสอง นครนายก ศูนย์จุดสอง กรุงเทพมหานคร ศูนย์จุดสาม สมุทรสาคร ศูนย์จุดสอง สมุทรปราการ ศูนย์จุดสาม บางบ่อ ศูนย์จุดสาม ชลบุรี ศูนย์จุดสอง แหลมฉบัง ศูนย์จุดสาม พัทยา ศูนย์จุดสาม บ้านฉาง ศูนย์จุดเจ็ด ระยอง ศูนย์จุดเจ็ด สองสลึง หนึ่ง ชุมแสง ศูนย์จุดเจ็ด นายายอาม ศูนย์จุดห้า จันทบุรี ศูนย์จุดห้า ขลุง ศูนย์จุดสาม ตราด ศูนย์จุดเจ็ด กะเปอร์ ศูนย์จุดแปด ระนอง ศูนย์จุดสี่ หลังสวน ศูนย์จุดสอง ท่าชนะ ศูนย์จุดสี่ คุระบุรี สาม ตะกั่วป่า เจ็ดจุดหนึ่ง พนม สอง พังงา สี่ กระบี่ หนึ่งจุดหก พระแสง ศูนย์จุดหก สุราษฎร์ธานี ศูนย์จุดเจ็ด สิชล หนึ่ง นครศรีธรรมราช หนึ่งจุดสอง ลำทับ หนึ่ง พัทลุง ศูนย์จุดห้า หาดใหญ่ ศูนย์จุดห้า ปัตตานี ศูนย์จุดสี่ ยะลา ศูนย์จุดห้า คอกช้าง หนึ่งจุดหนึ่ง นราธิวาส หนึ่ง ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของเกร็ดความรู้จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย How to ใช้ถังดับเพลิงเมื่อเกิดไฟไหม้ หนึ่ง ดึง ดึงสลักนิรภัยหรือลวด ที่รั้งวาล์วถังดับเพลิงออก สอง ปลด ปลดสายฉีดออกจากตัวถังดับเพลิง สาม กด กดดันบีบเพื่อเปิดวาล์วถังดับเพลิงให้ก๊าซพุ่งออกมา สี่ สาย สายหัวฉีดไปมาที่ต้นเพลิง จนกว่าเปลวไฟจะดับ ขอบคุณที่มาจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบห้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ซึ่งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศเย็น มีหมอกในตอนเช้า ส่วนภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลอ่าวไทย เข้าปกคลุมภาคตะวันออก และภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วย สำหรับภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองหรือหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง เนื่องจากการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ที่อ่อน พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ อากาศเย็นกับจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็น มีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบแปด องศา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีหมอกบางตอนเช้า ฝนบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีหมอกบางในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝน คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลมีหมอกบางในตอนเช้า ฝนบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากบริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สงขลา ยะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงถึง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละสี่สิบ ส่วนมากจังหวัดกระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ดังนั้นขอการติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ